เห็นเรื่องนี้นะครับอ่ามันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกโดยเฉพาะคนในโลกโซเชียลนะครับของ
เอาเลยค่ะ
Elon Musk เราต้องยอมรับว่า
ค่ะ
Elon Musk ตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หนักมากเขาพูดแค่ประโยคเดียวเขาสามารถเปลี่ยนแปลงค่าเงินได้ทำให้คนรวยหรือทำให้คนจนได้จากประโยคไม่กี่ประโยคของเขานะครับคริปโตขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นลงเขาแค่โพสต์ Twitter กระดิกนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับเขามีการโพสต์เขาใช้คำว่ามีมนะฮะก็เหมือนกับเป็นรูปภาพล้อเลียนอันหนึ่งนะครับแซะ Netflix นะครับเรื่องที่ Netflix เนี่ยพยายามชูประเด็นสังคมเขาบอกว่า
ค่ะ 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 โอ้
Netflix ดูเอาง่ายๆนะคำว่าชูประเด็นสังคมมากเกินไปถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือเหมือนเหมือนเกาะกระแสหรือโหนกระแสประมาณนี้หรือมากเกินไป
อืม
อย่างเช่นเขาบอกว่าเนี่ยคอยดูนะประมาณนี้นะประชดประชดกันออกมาด้วยมีมของเขานะครับถ้าให้แปลออกมาก็คือมัน
อือฮึ อะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะอีกไม่นานเนี่ยถ้าสงครามรัสเซียกับยูเครนจบนะอาจจะ Netflix อาจจะทำสงอาจจะทำหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของ
อา เอ่อ
คนดำอันอันอันนี้ก็ประชดนะนะคนดำในยูเครนที่ไปตกหลุมรักกับทหารรัสเซียที่แปลงเพศมาเข้าใจป่ะคือนี่คือความประชดประชันว่าเขาจับเรื่องที่เป็น topic ใหญ่ของโลก
ถูกต้อง
เรื่องของผิวสีเรื่องความหลากหลายทางเพศ
สง
เรื่องของรัสเซียเรื่องของยูเครนแล้วก็สงครามเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้
แล้วก็สงคราม
Netflix เป็นประมาณนี้อะไรอยู่ในกระแสจะจับมาสร้างเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาประชดทำไมอะว่าทำไมเขาไม่เขาไม่พอใจอะไรหรือหรือเขากำลังมองว่าโลกนี้มันอยู่อยู่ท่ามกลางคนที่เออคนที่เกาะกระแสไม่ว่าจะ
อืม อยู่ด้วยกระแส หลงไปกับกระแส เพราะ
หรืออยากได้สปอตไลท์อะไรเงี้ย
เพราะว่าเขา เพราะเขา เขาสอด เขาไม่ได้ เขา คืออันเนี้ยมันเป็นอันที่รู้สึกว่าจะทีหลังหรือเปล่า คือเขามีอันแรกที่เขาโพสต์อัน อันหนึ่งก่อนว่า เขารู้สึกว่า เขามีมีมอันหนึ่งแซะคนที่ I I support the current thing อะ ที่แบบอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
ฉันจะแบบอินไปกับมันทั้งหมด เขาแซะอันนี้ในเบื้องต้นก่อน ซึ่งสิ่งที่คนกำลังอินใน
อืม
ในสังคมโลกมันก็มีหลากหลายเฉดหลากหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือ แอล จี บี ที หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของ เอ่อ ผิวสีจริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องของ อ่ะ สงครามรัสเซียยูเครน เพราะฉะนั้นไอ้โพสต์เมื่อกี้มันก็เลยรวบรวมทุกอย่าง แต่มันมาจากจุดเริ่มที่ว่าเขาเริ่มจากแบบเขาพูดถึงคนที่แบบชอบความเป็นกระแส สนใจความเป็นกระแส แล้วก็แบบ support เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอาเปิดอันนั้นก่อน
อืมอืมอืม
ซึ่งก็มีคนวิเคราะห์ว่าไอ้เรื่องของ แอล จี บี ที มันจะเกี่ยวกับภรรยาเก่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะภรรยาเก่าเขาเนี่ยก็ล่าสุดคบอยู่กับคนที่เป็น transgender เหมือนกัน จากบอลน่ะเป็นผู้ชายเป็นทหารด้วยนะ ตอนแบบช่วงถึงก็เป็นทหาร แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นแบบเขาเปลี่ยนเพศแบบแปลงแบบเปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงชื่อเชลซีแล้ว อันนี้คือแฟนเก่าของ
อ๋อเหรอ
Elon Musk นะ ใช่ คือใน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 
ถึงถึงขนาดแปลงเพศมาเลยเหรอ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาบอกว่าขอให้ทุกคนเรียกเขาว่าเชลซี จากเดิมเขาเป็นทหาร
โอ้ อืม
แล้วเขาบอกเลยขอให้ทุกคนเรียกเขาว่าเชลซี
อืมอืม
คือเขา fight เพื่อเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ ประเด็นมันก็เลยมีคนเลยคิดว่า เอ๊ะจะเกี่ยวไหมว่าแต่มันดูส่วนตัวเกินไปนะ อะไรอย่างเงี้ยที่จะมาอย่างนี้เพราะว่าอีลอนมัสก์เขาก็ดูเข้าใจกับ
อืมอืมอืม
ความเป็นไปของโลกในยุคปัจจุบันเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนรวมศูนย์ว่าเขาเป็นอะไรเขาทำทุกเรื่องอยู่ในแบบโพสต์แบบทวีตแบบอันสองอันเนี้ย เราว่าน่าจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่า
ครับผมอ่ะ
มันมีการแบบ แห่แหนของกระแสที่ไปกระจุกอยู่เราว่าเขาเป็นอันนั้นนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
อืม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  อ่ะถ้าถ้าจะมองในแง่ว่าเขาก็เตือนสติว่าเฮ้ยไม่ต้องตามกระแสกันมากขนาดนี้ก็ได้โลกมนุษย์ก็เป็นไปได้เพราะบางครั้งการตามกระแสอยู่ตลอดเวลาแล้วกลัวตกกระแสอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็เป็นความเครียดในรูปแบบหนึ่งของหลายๆคนโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ
อืม
Green Morning Show.